สวธ.เร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ผลักดันเกมไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ระดับชาติ งาน Thailand International Game Showcase 2025 กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เปิดงานมหกรรมเกมนานาชาติ Thailand International Game Showcase 2025 อย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 23-24 สิงหาคม 2568 ณ พารากอนฮอลล์ ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ภายใต้นโยบายผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทย ผ่านอุตสาหกรรมเกม ซึ่งถือเป็นหนึ่งใน 14 อุตสาหกรรมหลักที่รัฐบาลกำหนดไว้ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและยกระดับประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางเกมและดิจิทัลคอนเทนต์ระดับภูมิภาค โดยคาดว่ามีมูลค่าตลาดปี 2568 จะอยู่ที่ 2,372 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 84,000 ล้านบาท แนวโน้มเติบโตเฉลี่ย 7.09% ต่อปี และมีผู้เล่นเกมในไทยกว่า 30 ล้านคน ซึ่งเป็นผลมาจากความนิยมของเกมมือถือ e-sport และคอนเทนต์ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ นำมาสู่โอกาสที่น่าจับตามองของอุตสาหกรรมเกมในไทย
จริงๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรมเราปัจจุบันเราทำหน้าที่2อย่างคือเรื่องของการส่งเสริมวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมเดิมแต่ส่วนที่2คือเปลี่ยนบทบาทมาทำเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจ ซึ่งในส่วนนี้นะครับได้รับมอบนโยบายจากรัฐบาลให้มาทำเรื่องของอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งเกมก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่จะต้องดำเนินการส่งเสริมด้วยครับก็เป็นที่มาของการส่งเสริมเกมนะครับซึ่งก็มีการส่งเสริมอย่างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการผลิตการพัฒนาบุคลากร การส่งเสริมเรื่องของเวทีพื้นที่ที่ทำเรื่องของการเผยแพร่การค้าขายการเจรจาธุรกิจและสุดท้ายคือทำให้เกิดการเรียนรู้และก็สร้างบุคลากรในอุตสาหกรรมเกมครับ
ทำไมจึงเลือกเกมอะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์
จริงๆเกมเนี่ยถ้าพูดอย่างง่ายๆนะครับเป็นสื่อที่คนรุ่นใหม่เข้าถึงได้ง่าย น้องๆก็จะรู้จักเกมจริงๆเรารู้จักเกมตั้งแต่เด็กๆแล้วที่เป็นเกมง่ายๆจนปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะของเกมออนไลน์หรือเกมอื่นๆที่คนได้รับความนิยมเรามองว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สื่อที่น้องๆคุ้นเคยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของอัตลักษณ์ความเป็นไทยภูมิปัญญาต่างๆแทรกซึมเข้าไปในเกมก็จะทำให้การเข้าถึงศิลปวัฒนธรรมและการเข้าถึงอุตสาหกรรมสร้างสรรค์มีความเป็นไปได้ง่ายขึ้นแล้วก็สนใจได้มากขึ้นถ้าเกิดน้องๆเขาเริ่มตั้งแต่เด็กๆนะครับมีความสนใจเรื่องนี้เชื่อว่าอนาคตข้างหน้านะครับอุตสาหกรรมเกมของไทยก็จะมีความเติบโตมากขึ้นครับ
อย่างเป้าหมายของวธในการผลักดันอุตสาหกรรมเกมคืออะไรนะคะ
เอาถ้าณปัจจุบันนะครับอุตสาหกรรมเกมเองก็เรามีผู้ประกอบการไทยก็ยังไม่เยอะมากนัก ส่วนใหญ่เป็นการบริโภคและนำเข้าอุตสาหกรรมที่เป็นเกมจากต่างชาติ แต่เป้าหมายของเราคือเราจะทำให้อุตสาหกรรมของเรานะครับ พัฒนาทัดเทียมระดับมืออาชีพของจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นของเอเชียหรือของต่างตะวันตกเองนั่นคือส่วนแรก ส่วนที่ 2 คือบุคลากรสร้างสรรค์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆผู้พัฒนาเกม หรือบุคลากรในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ สามารถที่จะใช้เกมเป็นเครื่องมือในการทำงาน เรียกว่าส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้การส่งเสริมเศรษฐกิจ และสำคัญคือเปลี่ยนทัศนคติเดิมที่คนก็มีความรู้สึกว่าเกมเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็น ลักษณะทัศนคติเชิงลบต่อเกม แต่ปัจจุบันคนมองว่าเกมเป็นเครื่องมือในการทำงานได้อย่างเป็นอย่างดี ฉะนั้นในส่วนนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเกมไทยมีการพัฒนา และอุตสาหกรรมเกมของเรามีความเติบโตมากขึ้น คนในอุตสาหกรรมก็จะมีความสนใจมากขึ้น มีความเข้มแข็งขึ้น สุดท้ายคือเกมจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้จริงๆครับ
อย่างตัวซอฟต์พาวเวอร์ค่ะที่จะสร้างเศรษฐกิจมูลค่ากว่า 4 ล้านล้านบาทในปี 2570 ได้อย่างไรคะในมุมมองท่าน
อย่างที่เรียนไปนะครับว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆกันเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราทำเกมแล้วเกมสามารถขายได้ แล้วก็เราสามารถแทรก ความเป็นไทยเข้าไปในเกม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มวยเรื่องของประเพณีเรื่องอาหารเรื่องใดๆก็แล้วแต่ถ้าสามารถ tie-in เข้าไปในเกมได้ มันจะทำให้คนที่เล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ ก็จะสามารถเรียนรู้เกมรู้จักประเทศไทยผ่านสิ่งเหล่านี้ได้ด้วย ก็แปลว่าเกมกับวัฒนธรรมสามารถไปด้วยกันได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราสามารถที่จะส่งเสริมเกมไปสู่นานาชาติได้ จะทำให้คนยอมรับเรื่องของศักยภาพของคนไทยผ่านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ก็จะเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ได้เป็นอย่างดีครับ
ต่อไปเกมก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จับต้องได้เช่นเดียวกัน
แน่นอนครับเป็นรูปธรรมด้วย แล้วก็อุตสาหกรรมนี้ก็จะมีไม่ใช่เฉพาะของไทยอย่างเดียว ก็จะเป็นลักษณะ อนาคตข้างหน้าผมเชื่อว่าจะมีการเกมไทยที่เป็น IP ของไทยมีความเข้มแข็งขึ้น อีกส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องของการร่วมลงทุนระหว่างของประเทศไทยกับประเทศอื่นๆด้วยครับ เพราะว่าคอนเทนต์ไทยนั้นหลายประเทศให้ความสนใจมาก อยากจะเอาคอนเทนต์ไทยไปอยู่ในการพัฒนาเกมด้วยครับ
แล้วเราจะมีการเปิดพื้นที่หรือว่า upskill ของศักยภาพเพื่อนำสู่การเป็น Hub ได้ยังไงบ้าง
ถ้าในส่วนนี้เอาง่ายๆนะครับ อันนี้คือเป็นงานจัดงานแบบนี้ก็ทำให้อันแรกคือให้เห็นว่าอุตสาหกรรมของเกม ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของต่างชาติพัฒนาไปอย่างไร ส่วนที่2คือเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้พัฒนาเกมไทยได้มาโชว์เกมและศักยภาพของการดำเนินงาน อีกส่วนหนึ่งนะครับ เราจำเป็นต้องร่วมมือกับสถาบันการศึกษา ที่พัฒนาเรื่องอุตสาหกรรมเกมนี่ความเข้มแข็งขึ้น และก็น่าจะมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีอุตสาหกรรมต่างๆ กับทางต่างประเทศ เพราะว่าเราจำเป็นต้องทำงานคู่ขนานกันไป เพื่อให้มีความเข้มแข็งขึ้น ถ้าคนสร้างเกมมีความแข็งแรง อุตสาหกรรมเกมมีความมั่นคง และก็สามารถที่จะแข่งขันได้ในต่างชาติ ผมเชื่อว่านั่นแหละคือเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นจริงครับ